ลืมลืมถ่ายคลิป
เดี๋ยวขัวขัวเนี่ยปลาให้สุกก่อนครับผม เชฟเชฟกับขัวคือเก่าลูกพี่จะหยิบผิดแก้วเดี๋ยววันนี้จะแก้วจะของแก้วไหน เดี๋ยวเราเติมน้ำซุปหน่อยครับผม
จะได้เห็นขั้นตอนการ ทำเมนูลาบของน้านักตกปลาครับ
เดี๋ยวน้ำซุปเรา โอเค
สุดยอด
โอเคแล้วครับผมน้ำซุปเราพร้อมเนื้อปลา เนื้อปลาสุกก็โอเค ยัดยัดไปคนไอ้จนไอ้มูลปานปนเนี่ยพี่น้องมันที่ว่าเป็นลาบเนี่ย ลาบปลาหมอข้างดำ
ยางส่วนไปส่วนกันมาลมคุบกระทะขวบก็ได้กินซ้ำลาบ
ลาบปลาหมอข้างดำครับ
ข้าจะมีทายคลิปหลาย เชฟสุรการ
นำเสนอครับผม หนุ่มเสียงหวานสุรการแสงคำ <laughs> หมอลำคอขาด เดี๋ยวเรา โอเคเนื้อปลาเราสุกแล้วครับผม เดี๋ยวผมเสียเอาออกใส่หม้อนี่ก่อนดีกว่า
ไอ้รู้มากหลายมันหวาน
เดี๋ยวผมเอาเนื้อปลามาใส่ในหม้อโลครับผม เพราะว่ากระทะผมสีใส่ทอดปลาทอด มื้อนี้จัดสามเมนูต้อนรับพี่มะนาวครับผม ถ้าเสียบเมาก่อนได้พี่น้องเลย ปัญหาหลักอยู่นี่ ขัวอะไรย้ำขัวเขาก็จะคนนี่จนไอ้เละบางคนคนจนเละกลายเป็นปนคนนี้พี่น้องเลย นี่มันจังสิเป็นลาบปลาอยู่ครับมันเนื้อเนื้อปลามันยังไม่เละตุ้มเป๊ะ บางคนนี่ใส่จนโอ้ยว่ามันกินปนที่กินลาบปลา ลาบปลาหมอคางดำครับผมของแท้ไม่ได้จกตาตกไม่ไม่ นะต่อไปแล้ว
ให้เบิ่งตักเนื้อปลาเด้ออย่าไปเบิ่งเป้าเด้อ
<laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเอานี่มามาพักไว้ก่อนครับผมก่อนที่ปรุงเครื่อง เบิ่งเป้าเบิ่งเป้าไอ้พ่อครัวนี่ครับโอ้ ก่อนให้ปรุงเครื่อง step แรกผมก็จะโรยด้วยเกลือครับผม นี่ ให้เกลือเขาซึมซับเข้าไปใน เนื้อปลา ค่อยๆคนครับผม เดี๋ยวให้เกลือเขา เอาไปจังหน่อยเขาจะปรุงเครื่องรอเนื้อปลาเย็นจังหน่อยครับผม โอเครอแป๊บหนึ่งครับผม โอ้ ต่อไปผมจะทอดปลาครับผมสามเมนูหลักวันนี้ ตัวนี้ลงทุนถอยน้ำมันออกมาใหม่ครับผมทีมนานา เพราะว่าเพื่อเพื่อตัดปัญหานะ เพื่อตัดปัญหาในในในนี้เราก็จะกินแล้วเราก็ถอยน้ำมันออกมาใหม่เลย ทอดปลาครับผมนะนี่เมนูเด็ด ที่ของโมงแรงกับว่าท่านได้กินอยู่ เสียเสีย ตอนนี้เราเราจะทำการลาบปลาครับผมสวัสดีไทยผม ไว้